ดีครับ ปีใหม่ครับ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อครับ เมื่อนี้ปีใหม่มีโอกาสมาเล่นน้ำลูกน้ำหลาน <coughs> ลูกหลานกะ อย่าฟังหัวอีหลา <laughs> มันต้องเขิน
ตลกอย่างเดียว
<laughs> นะนี่
มันตลก
อ่าบ่ตลกอีหลาเอาครับเด็กน้อยคุมื้อเฮาต้องฝึกฝึกฝนเด้พี่น้องเฮาต้องหัดไว้บัดใหญ่มาเพิ่นอาจสิได้เป็นนั่นเป็นนี่เนาะเป็นผู้กล้าเป็นผู้เก่งคนเฮาต้องหัดไว้เด้อีหล่าแม่นบ่เอาอีหล่านี่
จ้ะ
ซื้อมาจังไดน้อ
ฟ้าจ้ะ
โอ้ซื้อฟ้าโอ้ยอาจสิดังคอยเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นกะ อยู่ไกลแน่ล่มกะวื้อวื้อได้เดียวนี่ผมมานั่งอยู่นี่ละ อยู่ มาเล่นน้ำเพิ่น สาวฟ้าพี่น้องอีหล่าซื้อจริงซื้อมาจังไดน้อ
ธัญลินนามสกุลซูกระโทกจ้ะ
โอ้ฮะ
นามสกุลซูกระโทกจ้ะ
เอาคือกระทบกระทบคือคนโคราชกันเนาะเอาอีหล่านี่
เกิดอยู่อันโคราชจ้ะ
ว่าโอ
นคร้ราชสีมา
โอ้ลูกครึ่งครับพี่น้องนี่ลูกครึ่งเนาะเอาอีหล่านี่
อำเภอปักธงชัย
พอเป็น เป็นคนอีสานเนาะ
จ้ะ
อันแม่น่ะเป็นคนอีหยัง
เป็นคนเอ่อบึงกาฬจ้ะ
เอา เจ้าบ่เป็นอิสลามบ่
บ่อันแม่แม่อันผู้เก่าน่ะ
โอ้แม่
ที่ปะไปตั้งแต่น้อยน้อยน่ะอันอยู่เอ่อ อิสลามภาคสอง
โอ้อยู่อิสลามโอ้แต่ว่าอีหล่าผู้มันเป็นพุทธบ่ หรืออ๋ออีหล่าผู้เป็นพุทธแล้วอีหล่าเนี่ยอายุเท่าไหร่ก็สิบสิบสี่ว่าติ สิบสามหรือสิบสี่
สิบสาม
โอ้สิบสามปีเนาะ อีหล่าอยู่มอใดเนาะ
อยู่มหนึ่ง
โอ้อยู่มหนึ่งอีหล่าเรียนอยู่โรงเรียนใดนี่
โรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมพระราชชนนีแปดสิบสี่พรรษา
โอ้เอาบักลาจะมาอยู่ไกลบักลาขากล้องมัน <laughs> อันเอาอีหล่านั่น เรียนอยู่มหนึ่งเนาะยังเรียนสมเด็จเนาะโอ้อัน โรงเรียนสมเด็จนี่ เอาคนหนุ่มอยากเข้ากล้องน้ำพี่น้อง <laughs> เอาอีหลานั่น โรงเรียนสมเด็จนี่อยู่อำเภอใดฮะ
อยู่อำเภอหวานใหญ่
อยู่บ้านไง จังหวัด จังหวัดหยัง
จังหวัดมุกดาหาร
มุกมุกดาหารแต่ว่าอีหลานี่ เป็นคนอยู่อำเภอธาตุแม่นบ่ บ้านเฮานี่อำเภอธาตุเด้อำเภอธาตุธาตุพนมจังหวัดนครพนมแต่ว่าโรงเรียนเพิ่นอยู่ ทั้งมุกดาหารพี่น้องก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะอยู่บ้าน อยู่บ้านหยังก่อนเพิ่นโรงเรียนสมเด็จนี่
อยู่อ่าดงหมูจ้ะ
เออบ้านดงหมูบ้านนิคมทหารผ่านศึกพี่น้อง <laughs> ดาราดาราไปรับเชิญได้พี่น้องไปเว็บอยู่นี่มันอยากออกกล้องนำ
แถวคือวีไปยังทำของกู
อ๋อ เอาอีหลาเรียนอยู่มหนึ่งเนาะอ๋อ อันปีใหม่นี่ก็ พ่อแม่มาบ่
ก็มาหลังปีใหม่จ้ะ
โอ้มันมาหลังปีใหม่ อ๋อพ่ออีหลามาปีใหม่พ่อแม่อีหลามาปีใหม่อีหลาอั่น อยู่พี่นั่น พ่อปู่แม่ย่าหรือพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ็ดงานอีหยัง
พ่อ อั่น ปู่กับย่าก็รับจ้างกรีดยางจ้ะ
โอ้รับจ้างกรีดยางโอ้รับจ้างกรีดยางอยู่บ้านนิคมนี่เนาะอืม อีหลาก็เรียนที่เกรดเออได้เกรดใดนี่
เอ่อ
เกรดเกรดดีบ่
เกรดสี่วิชาภาษาไทยจ้ะ
โอ้อีหล่าเกรดสี่ภาษาไทยโอ้แต่ว่าเกรดพ่อใหญ่แก้วก็บ่รู้จักดอกรุ่นพ่อใหญ่แก้วจบป สี่
<laughs> สมัยแต่กี้มันมีแต่ ป. สี่บ่แม่น
แม่นแต่ว่าอีหล่าก็เรียนหนังสือเก่งๆเด้อให้เป็นอนาคตของชาติให้พ่อแม่ พ่อแม่เพิ่นพาอาศัยใหญ่มาเด้ออีหล่าเด้อ อีอีหล่าอย่าฟ้าวมีบ่าวเด้หรือมีล่ะ
<laughs> บ่จ้ะ
เออแต่ว่าอั่นอีนางนี่ หุ่น หนุ่มน้อย ปัง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวอีหล่านั่น
คันแข้ว
อย่าฟ้าวมีผู้บ่าวเด้อได้ยินบ่ล่ะ อย่าฟ้าวมีผู้บ่าวอย่างนี้อย่างนี้ เฮาเรียนหนังสือก่อน สร้าง ความรู้ความอิหยังก่อนผู้บ่าวมียามใดก็ได้เนาะ แม่นบ่โอ้
อายุร้อยปีกว่าก็มีอะไร
โอ้อายุร้อยปีบางแน่พี่น้องลูกหลานข่อยว่าสิอายุร้อยปีเอ้าอีหล่าร้อยปีมันสิบ่เล่นขี้ซะบ่
<laughs> บ่รู้
<laughs> อ้อ ปีใหม่นี่อีหล่า อันหันหน้ามาให้พี่น้องเห็นนำแน่อันนี้น้องคุณครับอันคลิปก่อนๆผมก็เคยสัมภาษณ์เพิ่นแล้วคลิปนี้ก็เลยเอาเอาเอื้อยมันเอื้อยบ่
เอื้อย
เออเจ้าเป็นเอื้อยแต่เอื้อยกับพี่น้องกันน่ะบ่แม่นเอื้อยแท้ๆดอกก็ถือว่าซักเป็นเอื้อยอัน อ้าวพ่อใหญ่แก้วสิเว้าหยังก็ลืม <laughs>
<laughs>
อีหล่านี่พ่อใหญ่แก้วว่าใหญ่มานี่
ยังมีผัว
โอ้
โอ้ยเจ้าของน่ะติ มีผู้สาวทักเฟซมาหาเราล่ะ
เออเอออีหลานี่ก็ อย่าว่ามีผู้บ่าวเด้อเจ้านี่ ก็เบิ่งก็ ผู้งามอยู่ <laughs> แต่ว่าใหญ่มากกันรักษาหุ่นลดหุ่นจักหน่อยเด้อ <laughs> เดี๋ยวเป็นเป็นใหญ่เป็นสาวมากก็ เอ้าบักหลา เอฟ ซี พ่อใหญ่แก้วสิตาลาย <laughs> อยู่ซื่อๆ เอ้าปีใหม่นี่อีหลาอะ ลองอัน อวยพรปีใหม่ให้ เอฟ ซี ทั่วโลกเฮาก็ดูล่ะเว้าเป็น
บ่รู้สิเว้าหยัง
ว่างสิก็ได้ว่างสิก็ได้ที่หลาย อันปีใหม่นี่ก็ให้ขอให้ เอฟ ซี พ่อใหญ่แก้วหรือว่าขอให้บ่ว่าปีใหม่นี่ขอให้พี่น้องคนไทยหรือว่า เอฟ ซี พ่อใหญ่แก้วขอให้ขอให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณค่ะท่านแหละเอาอีหลาเว้าเบิ่ง เอาเว้าเบิ่งเว้าโลดเว้าคือพ่อใหญ่แก้วเว้าหั่นล่ะ
ลืมแหละ <laughs> เว้าให้แหน่
เอาอีหล่ะเอา เว้าบ่เป็นน่ะเนาะพี่น้องอันก็คือผมเอาบักหลาอย่าตียิงกล้องมันสั่น
มันตลกเลยเฮ้ย
อัน อย่าเฮ็ดบักหลากเว้ยอันที่ผมมาสัมภาษณ์นี่ เอาไว้เป็นบัดถ้าใหญ่ไปใหญ่ไปอีหลาก็สิเบิ่งได้ว่าอ้าวเอออย่าบอกว่า โอ้ อันนี้ก็พ่อใหญ่แก้วเด้นี่ อีหลาก็สิได้เอาไว้เบิ่งเป็นอัน เป็นอันแบบว่าเอ้าครั้งหนึ่งเฮาตั้งแต่น้อยๆเฮาเป็นผู้จั่งซี้เนาะนะถึงว่าพ่อใหญ่แก้วตายไปแล้วก็ยังยังอยู่อยู่เด้ ภาพอดีตยังอยู่อยู่นี่นี่ล่ะความหมายความคิดของผมได้อพี่น้องที่ผม
ว่า
อันนั้นสัมภาษณ์ลูกหลานไปบัดตาเขาใหญ่เขาได้รับได้ดีมากเขาก็สิคิดฮอด
เลย
ถึงพ่อใหญ่แก้ววายชนไปแล้วก็ยังสิเขาสิไปเบิ่งอดีตของเพิ่นของของเขานะพี่น้อง ผมบ่ได้หวังอิหยังบ่
ขอฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ทุกคนด้วยนะคะ
เอาเอา เอาเอาเอาอีหลาเว้าเบิ่งพ่อใหญ่แก้วเว้าไปเว้าเว้าคือมา
ว่าเสร็จแหละ
อ่ะขอฝากกดติดตามเอาอีหลาเว้าเบิ่ง
ขอฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย